กำลังรีบอยู่ โถเอ้ยรอแป๊บนึงนะ
รู้จักคุณมานานขนาดนี้แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นคุณตอนทำงาน ไม่ค่อยเหมือนปกติเลย
ไม่เหมือนตรงไหนเหรอ
รู้สึกเหมือนเก็บกดพลังเอาไว้
ก่อนหน้านี้ก็เคยบอกคุณเรื่องหัวข้อของฉันแล้ว การทดลองยีนการเติบโตของเส้นประสาท คุณยังจำได้เหรอ
ทุกคำที่คุณพูดมาผมจำได้หมด ผมหมายความว่า เรื่องมอบหมายยังไม่จบคุณ อย่าคุยกับคนอื่นมั่วซั่วล่ะ แล้วก็อย่าเดินออกมากลางคืนคนเดียว
นี่คือคำสั่ง ของคุณตำรวจติงเหรอ
นี่ไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นคำขอส่วนตัวของผม
แล้ววันนี้จะมากินข้าวที่บ้านไหม
ดึกแล้วไปไหนต่อ ไม่อยากกลับเลย
ที่จริง ฉันอยากถามคุณเรื่องหนึ่ง ที่คุณดีกับฉัน เพราะเรื่องของแม่ฉันทำให้คุณรู้สึกผิด หรือว่าเหตุผลอื่น
เหตุผลอะไร
คุณไม่เข้าใจจริงๆ หรือว่าไม่กล้าเข้าใจ